สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้มาชวนคิดเรื่องของพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ เป็นพืชที่ มีชื่ออยู่ใน รามายณะหรือรามเกียรติ์นะครับ นั่นก็คือสังกรณีตรีชวานะครับ มันเป็นพืชอยู่ในวรรณคดีมรดกของไทยนะ ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะมามีอยู่จริงนะทำไมมันมีจริงอ่ะชื่ออยู่ในวรรณคดีทำไม ทำไมนัก พฤกษศาสตร์มาตั้งชื่อ ปรากฏอยู่ในภูเขาเหล่ากาของเมืองไทยก็มีนะครับ พืชที่มีชื่อว่าสังกรณีตรีชวาเนี่ย มาเห็น หน้าตามันนะเปิดดูที่ Google Live เนี่ย เปิดแล้วปุ๊บก็เลยนึกถึงโอ้ เมื่อหลายสิบปีก่อนโน้นเคยไปเที่ยวบนภูเขาทางโน้นทางจังหวัดเลยนะครับ ทางโน้นมันมีเขาเยอะ แล้วก็เคยเห็นดอกดอกไม้ชนิดนี้ ดอกต้นต้นสังกรณีตรีชวาเนี่ยเคยเห็นแล้วก็มาเห็นภาพอยู่ใน Google Live ก็อ้าว เพื่อนอันนี้เราเคยเห็นเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่ามันชื่อแบบนี้ <laughs> มีชื่อไอ้สังกรณีตรีชวาเนี่ย มันจะมีจริงๆหรือนะ <laughs> ก็เลยมาเปิดดู Google Live นะครับ Google Live นี่เขา บอกไว้ตั้งหลายชื่อนะนะ ถ้าเป็นชื่อพืชพื้นเมืองเขาจะเรียกว่าหางกระรอก บางทีก็ว่าหางแมวอันนี้เป็นภาษาภาคกลาง แล้วก็ ยังมีชื่ออีกนะครับเช่น เอ่อตั้งต่อนะหรือว่าปอสามเกียนหรือว่าเอ่อสามสุมอันนี้เป็นชื่อทางภาคเหนือ นอกจากนั้นก็มีอีกเช่น เช่นชื่อว่าพายเสลียงหรือว่าสะเมาใหญ่อันนี้เป็น เป็นชื่อของจังหวัดนครราชสีมาเขาวงเล็บไว้แบบนั้นนะครับยังมีอีกนะมีหลัวสามเกียน หรือว่าอัคคี อันนี้ เป็นทางภาคกลาง ทางเชียงใหม่ก็มีนะเขาเรียกว่าเขียวสุจริต <laughs> ทางเชียงใหม่ว่าเขียวสุจริตนะครับนะ เพราะว่าพืชชนิดนี้เนี่ยมันเป็นพืชที่หายาก ก็น่าจะใช่นะเป็นพืชที่หายากคือเราไปขึ้นบนภูเขาเนี่ยจะว่าจะเห็นบ่อยๆนะครับมันก็หายากเหมือนกันนะครับนะนะคนที่คนที่ชอบเที่ยวบนภูเขาเนี่ยลองมาสังเกตดูนะนะตัวผมเองเนี่ยเคยเคยไปเห็นนะนะเคยไปเห็นนานแล้วแหละอันนี้เคยเห็นนะเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่ามันจะ ไม่รู้ว่ามันจะชื่อสังกรณีตรีชวามันไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อแบบนี้นะครับแต่พอมาเห็นใน Google Live ก็เลยโอ้ภาพ ต้นไม้นี่เราเคยเห็นนี่นะนะแล้วก็บอกว่าไอ้พืชชนิดนี้เนี่ย มันมีถิ่นกำเนิดเดิมอยู่ในอเมริกาใต้นะ <laughs> อยู่ในอเมริกาใต้ ทีนี้มาดูถึงว่า ข้อความที่มันปรากฏอยู่ในรามเกียรติ์เนี่ยครับ นะตอนที่หนุมาน เหาะไปเอายาอยู่ที่เขาสัพพยาเนี่ยครับในบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สองพระองค์ทรง พระราชนิพนธ์ไว้นะ ว่าครั้นถึงสัพพยาสิงขอนวานอนลงเดินริมเนินผา ร้องร้องเรียกสังกรณีตรีชวาอยู่ไหนออกมาอย่าช้าที ได้ยินขานข้างล่างลงไปค้น กลับไปกูอยู่บนคีรีสี ยิงเอาหางตวัดรัดคีรีมือกระบี่คอยจับสัพพยา <laughs> อันนี้เป็นในบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลรัชกาลที่สองนะครับนี่ มันมามีพืชชนิดนี้ อยู่จริงๆนะท่านที่เคารพครับ ทีนี้ก็อยากจะ สันนิษฐานนะท่านที่เคารพครับ สันนิษฐานว่าทำไม นักพฤกษศาสตร์จึงมาตั้งชื่อพืชชนิดนี้ตรงกับชื่ออยู่ใน วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ อยากจะบอกว่าเหตุที่นักพฤกษศาสตร์มาตั้งชื่อแบบนี้นี่เขาต้องการที่ให้มันเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะเนื่องจากว่าพืชชนิดนี้มันเป็นสมุนไพร มันเป็นสมุนไพร มันมีสรรพคุณเป็นสรรพคุณที่ ดับพิษ โลหิตนะแล้วก็สมานแผล นะดับพิษโลหิตแล้วก็สมานแผลแล้วก็แก้ริดสีดวงทวารนอกจากนั้นยังช่วยขับปัสสาวะด้วย อันนี้คือสรรพคุณของสมุนไพรพืชแบบนี้นะเนี่ยเพราะฉะนั้นในการตั้งชื่อให้มันไปสอดคล้องกันกับพืชในวรรณคดีเนี่ยมันก็มันก็สร้างศรัทธาไงท่านที่เคารพมันสร้างศรัทธามันสร้างความเชื่อให้คนเห็นแล้วเออแม้แต่ในรามเกียรติ์ ยังเป็นยา ที่หนุมานเอามาช่วย ถอนพิษจากหอกโบกศักดิ์ ทำให้พระลักษณ์ที่สลบสลายแล้วฟื้นคืนได้ <laughs> นี่ มันมีเรื่องเล่าอยู่ในวรรณคดีคนก็เลยได้ยินชื่อ ว่าเป็นพืชสมุนไพรที่ชื่อสังกรณีตรีชวาคนก็จะเชื่อพอเชื่อปุ๊บถ้าเกิดว่ามีหมอยาสมุนไพรเอาพืชชนิดนี้เอามาขายเนี่ยมันก็จะขายได้ดีได้ราคางามยังไง นี่เป็นอุบายที่หนึ่งนะ <laughs> เป็นอุบายที่หนึ่งว่าทำไมถึงเอาชื่อวรรณคดี มาตั้งเป็นชื่อพืชชนิดนี้เนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องเล่าให้ฟังนะครับความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของ นักประพันธ์เป็นเรื่องของนักพฤกษศาสตร์จำนวนไม่น้อยนะที่เขามาทำแบบนี้นะครับเออนี่ก็เป็นข้อคิดอันหนึ่งที่นำฝากท่านว่าในเรื่องของพืชสมุนไพรไฉนจึงมีจริงอยู่ในบนภูเขาในประเทศไทยด้วย <laughs> เอาอันนี้เป็นข้อคิดมาฝากท่านหากท่านชื่นชอบก็แชร์ต่อไปให้ญาติมิตรได้รับทราบเพื่อจะได้ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับขอขอบคุณท่านที่ตามชมรายการนี้ครับขอบคุณครับ